Sawasdee Krungthep รายการแรกที่อัปเดตสังคมเมืองก่อนใคร ทุกข่าวสารและอีเวนต์ของคนกรุงเกิดขึ้นที่นี่ พร้อมท่องเที่ยว trendy มีสไตล์แนว Anywhere และปิดท้ายด้วยการแชร์มุมมองคนดังกับพันประภาทอล์ก พบกับ Sawasdee Krungthep พรีเมียร์ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มทาง ที เอ็น ทู True Vision ช่อง แปด Anywhere ฉบับนี้พบกับ Lady First Issue สาวเปรี้ยวตะลุยเดี่ยวเที่ยวอินเดีย Solo Travel in India ten Privilege for Lady สิบ สิทธิพิเศษสำหรับสตรี An Indelible Glimpse of Shanghai ชมความรุ่งเรืองแห่งนครปารีสตะวันออกที่เซี่ยงไฮ้ ภูเก็ต The Performance of Monsoon Symphony ภูเก็ตชมทะเลที่แตกต่างในฤดูมรสุม Anywhere be what you want to be
อยากเป็นเด็กดีให้คุณแม่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องคอยโทรตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยาก แต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกปีเนี่ยจะให้พวงมาลัยคุณแม่ให้ดอกมะลิคุณแม่บางทีก็เป็นต้นบางทีก็เป็นพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนโดย
บินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชา คลิกเลยที่นกแอร์ ดอท คอม
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
กลับเข้าสู่ช่วงของ Anywhere Travel นะครับ ช่วงนี้เราต้องบอกว่าเป็นเดือนของคุณแม่คุณลูกอย่างที่ได้เกริ่นไว้ในครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติครับจากในส่วนของอดีตผู้ว่าททท รวมไปถึงอดีต chairman ของพาต้าเอเชียแปซิฟิกนะครับ คุณพรสิริมโนหารครับ มาพร้อมกับลูกสาวปูเปรี้ยวนะครับ มาทำสปานวดตัวกันนะครับ เรียกว่าน่ารักน่ารักมากๆเลย แล้วก็มาเปิดเผยถึงเรื่องราวที่เธอรับผิดชอบอยู่ แล้วก็ความสัมพันธ์กับลูกสาวด้วย การนี้ครับจัดขึ้นที่เดอะสปาโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักเหมาะกับช่วงของวันแม่ในวันพฤหัสอย่างมากเลยนะครับพฤหัสที่จะถึงนี้แล้ว คุณสามารถที่จะเรียกว่าพาคุณแม่นะครับไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ ช่วงนี้จะเป็นยังไงติดตามได้กับ Anywhere Travel ดีกว่าครับ
คิดถึงนีโม่เนาะไม่น่าเอาไปปล่อยเลยอ่ะ
ไปหากันไหม
สิทธิพิเศษเฉพาะนกแฟนคลับ บินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชาจากคนละ สองพันสองร้อย บาทเหลือคนละ หกร้อย บาท คลิกเลยที่นกแอร์ ดอท คอม ถึง สามสิบ กันยายนนี้
ช่วงเดือนสิงหาคมแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรักระหว่างคุณแม่กับคุณลูกนะครับแน่นอนครับวันนี้เราจะมีหญิงเก่งนะครับแห่งวงการท่องเที่ยวนะครับคุณปุ๊พรสิริมโนหารซึ่งเธอนั้นเคยเป็นอดีตของผู้ว่าทททนะครับรวมไปถึง chairman ของพาต้าด้วยซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานการท่องเที่ยวระดับโลกเลยมาพูดคุยกันรวมไปถึงความรักกับลูกสาวอย่างปูเปี้ยวด้วยนะครับความผูกพันและก็การแบ่งเวลางานตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างช่วงวันหยุดเองเธอทำกิจกรรมอะไรนะครับเดี๋ยวมาคุยกันกับคุณพรสิริที่เดอะสปากับโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันครับครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับคุณปุ๊พรสิริมโนหารครับสวัสดีครับผมก็เรียกว่าต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการนะครับผมก็ก่อนอื่นครับก็ต้องสอบถามนิดหนึ่งว่าพี่ปุ๊เองที่ผ่านมาเราจะเห็นบทบาทเป็นทั้งอดีตผู้ว่าทททแล้วก็ทางด้านของพาต้าด้วย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เป็น chairman พาต้าเลยนะครับอยากให้พี่ปุ๊พูดถึงผลงานที่ผ่านมานิดนึงเพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยรับผิดชอบอะไรบ้างครับ
อ๋อค่ะก็ก่อนนั้นทำงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาตลอดนะคะ
ครับ
จนตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นผู้ว่าการการท่องเที่ยวนะคะ
ครับผม
พอเกษียณแล้วก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานของพาต้า
อืม
พาต้าอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็มีการช่วยช่วยงานด้านท่องเที่ยวเช่นเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะไรเหล่านี้ค่ะ
อืม ครับ พี่ปูทำงานเรียกว่าแบบว่ามีเวลายุ่งทำงานทั้งวันอย่างนี้เนี่ยมีเวลาให้กับครอบครัวหรือว่าลูกๆไหมครับผม
<laughs> โอ้ต้องมีค่ะนี่พอดีมีลูกคนเดียวค่ะก็เลยค่อยยังชั่วเป็นลูกสาวด้วยนะคะก็เลยใกล้ชิดกับคุณแม่มากตั้งแต่เขาเล็กๆน้องชื่อน้องปูเปี้ยวน้องสันหพรค่ะ
ครับ อืมน้องชื่ออะไรนะครับผม ตอนนี้น้องกำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ปุ๊
อ๋อกำลังเรียนหนังสือค่ะเอ่อเรียนอยู่ที่จุฬานะคะคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
อ๋อในวันว่างครับวันหยุดพี่ปุ๊ชอบจะไปทำกิจกรรมอะไรแม่ลูกกับลูกเอ่อลูกสาวบ้างไปเที่ยวหรือว่าไปพักผ่อนอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นกิจกรรมแบบที่แม่ลูกทั่วๆไปก็คงไปกันนะนะคะเช่นว่าไปหาอาหารทานข้างนอกบ้านนะคะไปเดินดูซื้อของอะไรบ้างหรือว่าไปต่างจังหวัด
พูดถึงกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเชื่อว่าเอ่อแม่ลูกหลายคู่จะต้องนิยมทำกันนั่นคือการนวดสปา
อ๋อใช่ค่ะ
พี่ปุ๊เนี่ยเรียกว่าเข้าสปาบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยพอสมควรค่ะพอเราทำงานเยอะๆรู้สึกเลยว่ามาพักสักสองชั่วโมงเนี่ย
อืม อืม
สบายเลยค่ะออกมาแล้วมันเหมือนชาร์จแบตเตอรี่จริงๆลูกก็ชอบค่ะก็ไปด้วยกันถ้าไปได้ไปด้วยกัน
อืม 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 ตอนนี้นะครับอยู่กับคุณจริงใจนะครับหรือว่าคุณแพนเป็น Spa and Leisure Manager นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังจากตำแหน่งแล้วโหต้องบอกว่า เป็นตำแหน่งที่แบบ รู้สึกดีจังเลยอ่ะ <chuckles> ไม่ค่อยได้ยินตำแหน่งนี้
ค่ะ
Spa and Leisure Manager <chuckles>
Leisure สบายสบายค่ะ <chuckles>
นะครับผมก็ดูสถานที่ก็ดูสบายจริงๆเลย
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ครับคุณคุณแพนครับก็เรียกว่าทาง The Spa ของโรงแรม Millennium Hilton เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเซเลบริตี้อย่างคุณพรสิริเป็นผู้บริหาร ใหญ่ของอาวงการท่องเที่ยวเนี่ยมามาเป็นแขกมาเป็น guest ในวันนี้ต้องถามนิดนึงครับว่าทางคุณพรสิริเนี่ยเลือกทำสปาเมนูไหนครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณพรสิรินะคะ ก็เลือกเป็นนวดอโรมานะคะ ซึ่งทางสปาเนี่ยก็ได้จัดในส่วนของน้ำมันที่ใช้
อืม ครับ
นวดให้นี่เป็นพิเศษเลยค่ะน้ำมันที่ท่านเลือกเนี่ยเราจะมีชื่อเรียกด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ชื่อว่าโรแมนซ์
อ๋อ
นะคะ ไม่ได้หมายว่าโรแมนติกอะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของคุณสมบัติจะช่วยให้หลับแล้วก็ผ่อนคลายนะคะเนื่องจากมีส่วนผสมของลาเวนเดอร์เป็นหลัก
ใช่ใช่ อืม ครับผม
ใช่ค่ะท่านก็เลยเลือกตัวนี้
อ๋อครับ ท่านเลือกตัวนี้เลย
ใช
นะครับแล้วลูกสาวเลือกเป็นอะไรครับ
่ ค่ะ ลูกสาวเลือกเป็นตัว Cheerful ค่ะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของยูคาลิปตัส
อ๋อ อืม
ค่ะ แล้วก็ต้นไซเปรส ซึ่งจะช่วยให้เรื่องของสดชื่นค่ะ เพราะน้องเขาก็อายุยังน้อย <chuckles> ค่ะ
อืม ใช่ครับผม เราแอบเห็นเมื่อกี้ท่านก็มีการนวดไหล่กับนวดมือด้วย
ใช่
จริงๆแล้วสปาที่ The Spa เนี่ยมีมีคอนเซปต์ของการนวดเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
คอนเซปต์ของการนวดนะคะ เราจะใช้